ครับก็เอาเป็นว่านะครับสรุปว่าการเผยแผ่ศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุทธมหายานหรือเถรวาทนะครับ เราเน้นเพื่อที่จะเสริมความสุขก็คือก่อความสุข แล้วก็จัดการกับความทุกข์นะครับให้หมดไปนะครับ ถ้าท่านไปเผยแผ่ท่านทำตัวเป็นตัวปัญหาเอง อย่าไปนะครับท่าน นี่ concept ง่ายๆเลยท่าน
สบายจ้าถ้าขอให้มันไปแล้วมันเอาตัวโลก
ครับ ถ้าท่านไปแล้ว ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ พระไทยทำอย่างนี้ พอไปอยู่อเมริกา ไม่มีใคร take care ท่านเลยท่านจะทำยังไง เหมือนที่เราเห็นพระนะครับ
ซื้อมากๆไปกลุ่มเราอาจารย์
ก็ปรับบ้างไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่า บางจุดเราต้องปรับบ้างนะครับหลวงพี่ครับหลวงพี่ครับอ่าว่าไงหลวงพี่อ่าอ่าครับ สรุปแล้วคือปัญหาสุดท้าย
เดี๋ยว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 อะไร
ครับ
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาเพื่อเพื่อกระจ่างแจ้งเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับ เอาเลยครับเอาครับ
อ่ะ
ตั้งแต่เรียนหนังสือปีสี่นะ
ครับผม
เรียกว่าพระสูตรมหายาน
โอ้ครับพระสุมหายานครับครับครับ
ครับครับ ไปไปเห็นว่ากุฏิพระถังซัมจั๋งหรือว่าพระเงียนจัง
ครับครับ หน้าตาท่านเหมือนพระมหายานจริงนะท่าน
ครับผมผมก็ว่าอย่างนั้นอยู่ครับ
เออ
แต่ผมอยากถามว่าที่ว่าพระถังซัมจั๋งมาอัญเชิญพระไตรปิฎก
ครับ
แล้วกลับไปเผยแพร่
ครับผม
มีเฮงเกีย
โอ้
มีนะมีมีมีหรือเปล่าครับ มีเฮงเกียชื่อกล้วยไก่นี่ก็ช่วยเจ๋งนะ
เออกล้วยเจ๋งกล้วยเจ๋งครับ
เออ
เออช่วยเจ๋ง
ฮะกล้วยเจ๋งครับ
มีหรือเปล่านะท่าน
ครับผมถามอาจารย์สอนอาจารย์สอนผมก็ยังไม่มี
ใช่กล้วยเจ๋งกล้วยเจ๋ง
เออมันมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะท่าน
และและก็อีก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 คำหนึ่งครับ ขอประท้วงท่านที่ว่าพระพระบ้านนอกครับ
ครับ ครับ
กล้วยเจ๋ง
ผมพระต่างจังหวัดครับไม่ได้บ้านนอกครับ
ครับ ท่านพระนอกบ้าน
ฮะอยู่อยู่อยู่ในบ้านเลยครับ แต่ว่าเป็นพระต่างจังหวัด
ไม่ท่านพระอยู่ในวัดไงท่านพระนอกบ้าน
ครับ
ท่านเป็นพระอยู่ในวัดไม่ใช่พระนะครับไม่ใช่พระบ้านนอกนะครับ ก็สรุปแล้ว
อ่ะสรุป
หลวงพี่พูดเมื่อกี้คือประเด็นนั้นเป็นเป็นในเชิงวรรณกรรม เป็นในเชิงวรรณคดีนะครับส่วนไอ้เรื่องอะไรนะครับไอ้เป็นหมูเป็นลิงเป็นอะไรนั้นมันคงเป็นในเชิงสร้างจากตัวกิเลสคนเพื่อให้ไปสู่รูปธรรมนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าจะเอาราคะโทสะโมหะมาพูด มันไม่เป็นรูปธรรมไงท่านนะครับ เราจะเป็นนามธรรมมากเกินไปนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเวลาพูดแล้วมันไม่ได้ดึงใจเหมือนกับท่านพูดกับท่านดูหนังมันต่างกันท่าน สังเกตเลยครับท่านครับ ก็ในประเด็นเรื่องการหลักการเผยแผ่พุทธศาสนามหายานเถรวาทนะครับ ประเด็นคงไม่ได้อะไรมากนะครับ ขอเป็นว่าทุกท่านคิดดีแล้วพูดดีแล้วก็ทำดีแล้วนะครับท่านก็ขอจบเท่านี้ครับครับ